ดอกบัวดอกหนึ่ง ใจไว้เพื่อบูชา แด่องค์พระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า มีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเรา ใครมองไม่งามช่างเขา แต่เจ้าก็คือดอกบัว ด้วยความสัตย์ซื่อ ยึดถือความดีเป็นหลัก ใครรักไม่รัก ก็ไม่จมปลักมองมัว เมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัว ไม่ยึดติดในตมชั่ว ขอเป็นดอกบัวดอกเดียว ใคร ไม่มองว่าบัวงามเด่น แต่บัวก็เป็น ดอกบัวทุกวันอย่างนี้ ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดี เกิดมาเพื่อสร้างบารมี ถวายชีพนี้บูชา ดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญ มาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมา เพื่อสร้างความดี และสร้างบารมีดังว่า ใช้ดอกบัวนี้บูชา พระสัมมา สัมพุทธองค์
พี่นั้น กินข้าวไหม
ใค ใครไม่มองว่าบัวงามเด่น แต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ ไม่อยากเด่นดัง แต่มุ่งหวังในทางเด่นดี เกิดมาเพื่อสร้างบารมี ถวายชีพนี้บูชา ดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญ มาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมา เพื่อสร้างความดี และเสริมบารมีดังว่า ใช้ดอกบัวนี้บูชา พระสัมมาสัมพุทธองค์
ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการ น้อมเอาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้า จุตนตนจุองค์องค์ ได้เมตตาแผ่บารมีมาเป็นนวโลกุตตรธรรม ปกเกล้าเกศาปกห่มหักษาครูบาอาจารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ ปกห่มหักษาศรัทธาสาธุชนคนดี เฒ่าแก่อีพ่ออีแม่ทั้งหลายทุกท่านทุกคน ที่ติดตามรับฟังรายการ สารธรรมยามค่ำ ตั้งสถานีวิทยุ เพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ซึ่งออกอากาศจากวัดบุญญาวาสวิหารพระอารามหลวง โดยเมตตาบารมีของครูบาอาจารย์ท่านพระครู อนุศาสตร์วรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางสมปานเจ้าอาวาสวัดบุญญาวาสวิหารเอื้อเฟื้อสถานที่ตั้งพร้อมกับเจ้าหน้าที่ ดูแลสถานีศรัทธาญาติโยมวันนี้สถานี มีปัญหาเรื่องไฟฟ้าเนอะก็ตอนนี้ รู้สึกว่าทางสถานีสัญญาณยังดับอยู่ ตะกี้ได้เช็คเข้าไปเพื่อจะให้ทาง ทีมงานช่างเทคนิคเนาะได้เข้าไปดูแล ว่าอย่างใดพ่องลูกตอนนี้ เป็นได้พ่อง
สัญญาณเกาะมาได้ครับพี่แอมก็เกาะมาได้ครับ
ก็บ่ได้แสดง
สัญญาณเกาะของ ควบคุมมาได้ครับพี่แอมก็คุมมาได้ครับ
อันแสดงว่าไฟยังบ่ดีแต่ ก็ว่ายังได้ลูก
แม่ครับเน็ตน่าจะมีปัญหาครับ
อ๋อเน็ตด้วยเนาะ
control มันมาได้เลยครับคุณหมอพี่แอมก็ลองเข้ามาได้เหมือนกันครับ
control มา ลองเข้ามาได้เนาะ โอเคเดี๋ยวอ่านปอดแจ้งไปทางคลื่นสีขาวคลื่นสีขาวเปิ้นลิงก์สัญญาณไผ่ยุมหู้เนาะเดี๋ยวปอชิกก่อนเนอะ โอเค
อ๋ออันนี้คือสีขาวก็ไล่สดของทุกปอไปก่อนก็ได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวเช็คขอกำเนอะสาธุสาธุ
ได้ครับครับ
เอาตอนนี้จะเป็นอย่างไรไปมาเช็คกำเนิดศรัทธาญาติโยม บ่อยากให้ศรัทธาเสียเวลาเนาะถึงเปิ่นถึงตัว แม่บัวลอยสายเขียวก็เดี๋ยวกันเนอะยาเนอะ แม่บัวลอยสายเขียว เดี๋ยวก่อนเนอะ เดี๋ยวจะโทรหาคน ดูแลสถานีตั้งคลื่นสีขาวก่อน ก็ปัญหาเนาะปัญหาธรรมดาของการจัดรายการบางครั้งบางที ฝนฟ้านะฝนตกฟ้าฮ้องนะฟ้าผ่านี่ก็ทำให้สถานี บางสถานีก็ต้องปิดนะเพราะว่ากลัวนะกลัวเรื่องของ เสาที่เป็นมันอยู่สูงสถาถ้าฟ้าผ่ามาเตื้อหนึ่ง ถ้ามันผ่าลงสถานีเครื่องใช้ต่างๆบ่ว่าจะเป็นเครื่องทรงเนาะเครื่อง ทรงเป็นแอร์เป็นอย่างก็จะเสียหมดนะบางสถานีก็ซ่อมใช้เวลาซ่อม เป็นเดือนเดือนก็มีเนาะของ วันก่อนก็ทราบว่าที่ อำเภองาวเนาะ ฝนตกฟ้าฮ้องนะทางเจ้าของสถานีเปิ่นก็ปิดสถานี โอ้สถา เอาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้ขออนุญาตเช็คตังคลื่นสีขาวสักกำเนาะ ว่าเปิ้นเกาะสัญญาณมีติเกาะสัญญาณแล้วยัง ถ้าเปิ้นมีติเกาะสัญญาณแล้วอาตมาภาพ ก็จะ เปิ้นเกาะสัญญาณตังปุ้นเพราะว่าคลื่นสีขาว โอ้นี่มีแล้วเนาะท่านสามเณรลักษณ์ปัญโยนันท์ เข้ารายการอยู่เพราะฉะนั้นก็รับรายการจาก ทางคลื่นสีขาวไปเลยเนอะถ้าสถานี วิทยุของเฮาดีส่วนเวลา 2 ทุ่ม ท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธี ก็จะเข้ารายการตามปกติเนาะ ศรัทธาญาติโยมที่เข้ามาทักทาย เข้ามาในขณะนี้นะก็มี ท่านอาจารย์วันใหม่โยมแม่สมศรี โยมแม่สมศรีใจบุญ ก็ก่ำลังชมอยู่นะ แม่สมศรี ใจบุญ โยมปี้พิมมาลาเนาะ คุณโยมสุพิน โยมสุพิน วิริยา แม่บุญเรือง ชัยเงินเนาะ อ่ะ มาทักทาย แวะมาทักทายกั๋นแล้วกั๋น ทีแรกคิดว่าตี้สถานีวิทยุตี้ลำปางสามารถจะเกาะสัญญาณได้ จะได้ออกอากาศหื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟังอยู่ตางบ้าน แต่ปรากฏว่าสัญญาณตี้ลำปางต๋อนนี้มีปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้าเนาะ ระบบไฟฟ้าของสถานี แต่เจ๊าเปิ้นมีก๋านย้ายอันสายเมนของไฟฟ้าของในบริเวณวัด ก็เลยทำหื้อสถานีของเฮาก็พลอยต้อง ไฟฟ้าก็ดับไป <laughs> พอไฟฟ้าดับ ระบบต่างๆ ก็พลอยดับไปตวย ต๋อนนี้ไฟฟ้าดีแล้ว แต่ว่าสถานียังบ่ดีเตื้อ เนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตก็มาเสียแหม ฉะนั้นก็ขออภัยกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ตี้ติดต๋ามรายก๋านตางคลื่นสีขาว ตาง ปกติท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตจะเป๋นผู้จัดรายก๋านในช่วงนี้ แต่เนื่องจากว่าเหตุก๋ารณ์อย่างนี้เนาะ ก็เลยบ่ได้เข้ารายก๋าน อาตมาก็เข้ามาปบปะนะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้ไปธุระต่อ <laughs> ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน ตี้ติดต๋ามไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้เนาะ อนุโมทนาบุญตี้เข้ามาเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋น สาธุ สาธุ อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน อายุ วัณโณ สุขัง พลัง